เดี๋ยวกลับก่อนเลยครับทุกคนวันนี้จะมาเล่นตี Roblox map อะไรนี่แหละผมลืมชื่อนะส่วนมันก็ช้างค้างหน่อยนะตอนนี้ นี่นะมันก็ช้างค้างหน่อย เพราะว่า โทรศัพท์ผมมันจะไม่ค่อยดีมันจะค้างๆอย่างนี้แหละโอเค ผมจะหาเซิร์ฟเล่นก่อนนะเราอาจนี้หาเซิร์ฟเล่นก่อนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว โอเคเปิดคลิปมาหา เซิร์ฟเล่นได้ มันเรียกว่าเขาเรียกเซิร์ฟใช่ไหมเนี่ย มันเขาเรียกเซิร์ฟใช่ไหมที่ผมคิดนะมันเรียกเซิร์ฟใช่ไหมเกมมันก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยไปเรียกเกมทำไม มันต้องเรียก map ดิมันต้องเรียก map ใช่ไหม หรือด่าน มันผมโหลดแล้วโหลดแล้วอันนี้โหลดแล้วโหลดแล้ว <coughs> โอเค เอาเป็นว่าเราจะมาเล่นโหมด easy ให้ผ่านกันนะครับ วันนี้ มันยังมีสอน EP นี้ EP แรกตาหน้าเราจะมาเล่นโหมด normal ให้ผ่านเพราะ normal มันยาก โอเค โอ้ยจะพูดอะไรดีล่ะมันไม่รู้จะพูดอะไรกับเกมนี้อ่ะ แล้วเอาเป็นว่าเราเอา shotgunner กับ หน่วยถือปืนมานะ หน่วยถือปืนมาเอาเฮ้ย เขาจะเรียกอะไรเนี่ย โอ้ เอาว่า งั้นผมตัดให้มันเป็นตอนเสร็จเลยละกัน โอเคมาแล้วครับ อันดับแรก เปิดด้วย shotgunner ก่อนเลยอ้าวทำไมวางไม่ได้อะ อ้าว ทำไมระยะเขตมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวมันออกมาทางไหนอะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ มันอยู่ในภูเขา มันอยู่ในภูเขา เฮ้ย อ๋อ มันอยู่ในภูเขา มันวางไม่ได้ มันวางไม่ได้ มัน shotgunner มันต้องวางข้างล่าง shotgunner ลืมได้ไงวะเนี่ย ไม่ว่า เก็บ shotgunner ไว้ก่อนแล้วกันนะ ผมจะเอาหน่วยปืนมาวางก่อนอันดับแรกนะ มันยิงได้ไหมน่ะ ยิงได้เฉยแล้วถ้าเอา shotgunner ไม่ได้อีก โอ้ ได้ขอโทษนะครับ มุมไอ โอเค ไม่นี้ผมข้ามให้ผมไม่รู้จะพูดอะไร นั้นไปดูแล้วผม นั้นได้เวลา Time Lapse เราจะฟันเสียงไอของผมมาว่าสอน3ทีเนี่ย ไม่ใช่เมื่อกี้ต้องพูดผิดต้องพูดว่าประมาณ เราจะฟันเสียงผม ไอเสร็จเนี่ย แล้วก็ มาแล้วดูอะไรต่อซอมบี้เหรอ ตอนนี้ก็ wave ที่8แล้วทุกคนตอนนี้ wave ที่8แล้ว โอเค wave ที่8แล้วเราจะทำอะไรต่อนั้นนอกจากการเอ้ยมีตัวใหม่มามีตัวใหม่มา นี่นะ ไอตัวนี้มัน ตัว น่าจะเป็นตัวเติมนะทุกคนผมเดาๆนะ เพราะผมไม่ได้ดูใน shop ที่เอาไว้ซื้อตัวละครไอพวกทหารอะไรมัน shotgunner อะไรพวกเนี้ยไม่ได้ดู ว่ามีตัวนี้อยู่หรือเปล่านะ เอาเป็นว่า skip wave ก่อน มันต้องเร็วๆหน่อยจะได้เสร็จเร็วๆเห็นไหม ได้เสร็จเร็วๆหน่อย โอเคระหว่างนี้ก็เอาเป็นตัดเลยแล้วกันโอ้ my god เดี๋ยวนะตัวใหญ่มากไหนมันเลือดเท่าไหร่ โอ้162สอน บอกทำอะไรอันนี้ตัวนี้ โอเค ต่อโอ้นี่ตัวสู้ญาติรั้วล่องหน มันต้องมี หน่วยทหารล่องหนเอ้ยไม่ใช่ดิมวยไม่ใหญ่ <coughs> อะไรวะเนี่ยหน่วยทหารล่องหนไม่ใช่แล้ว มันต้องมีหน่วยทหารที่มีก้อนอินฟราเรด ไม่ใช่ ก้อน ที่สามารถมองตัวล่องหนได้สามารถกินได้นะทุกคน เกร็ดความรู้ที่ไม่มีใครอยากจะรู้ไงกับเกมเนี้ย ไงว่าตอนจบคลิปผมค่อยบอกแล้วกันว่ามันคือเกมอะไรนะผมลืมจริง โอเคต่อ ช็อกกันเนอร์ช็อกกันเนอร์ ช็อกกันเนอร์ช็อก เอาจะโดนนะ เฮ้ย เอาตัวเนี่ยผมคิดว่า มันจะเป็นคลิปแบบ ไทม์แลปกับตัดไปตัดมาแล้วโอ้โห มันไม่มีอะไรพูดจนแบบมันต้องเป็นอย่างเงี้ยเอาเฮ้ยตัวเราหน จัดการได้แล้ว เรามาทัวร์แมปกันดีกว่าครับ อะไรแหละ <coughs> นี่จุดเกิดนะ ส่วนจะมีเรือแอตแลนติกของค่าย EE มา มันก็แค่เรือนั่นแหละ ก็เป็นเรือฐานยาปกติส่วนในฐานตอนนี้ไม่ใช่ฐาน ส่วนเราจะอยู่ในภูเขาแอตแลนติกที่มีบ้านที่มีผู้อยู่อาศัยอยู่ก็ไม่รู้ แล้วเราก็ต้องมาปกป้องฐานจากภูเขาน้ำแข็งอันใหญ่เบิ่มๆที่มีซอมบี้แบบประหลาดไหลออกมาข้างนอก แล้วฐานของเราที่มันซอมบี้มันจะบุกไปมันอยู่ไหนวะเนี่ยนะ ทางนี้เลี้ยวอ๋ออยู่เรือ เรือมันเป็นบ้านใหญ่ยังไงมันควรจะไปอยู่ตรงนั้นนี่ควรใช่ปะ ควรจะเป็นแบบให้บ้านมันอยู่แถวนี้แล้วก็มีอันนั้นต่อแล้วมี สายต่อเข้า เฮ้ยนี่ไงฐานนี้ก็ได้นี่ มันก็เหมาะอยู่ดีกว่าเนี่ยเข้าไปดูเลย นี่นะก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นปราสาทใหญ่ที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย โอเคแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆแยะไปหมดอ่ะทุกคนก็น่าจะได้เห็นไปแล้วไม่ได้เห็นก็บ้าตาบอดแล้วเนี่ย แล้วเหมือนผมไม่มีอะไรจะพูดในคลิปเลยตอนเนี้ย <coughs> ทำไมต้องพูดเรื่องที่มันแบบดูเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ย โอ้โห อธิบายยากเหลือเกิน โอเคเอาว่าต่อครับต่อ เฮ้ยทุกคน นี่ผมปีนขึ้นภูเขาได้นี่เป็นยังไงเป็นยังไง อึ๊บเอา เฮ้ย เอาตรงนี้แล้วกันฟึบ เอาขึ้นไม่ได้อะเอาเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย ผมจะพยายามขึ้นภูเขาไอ้สูงๆมันจะมียอดเอ้ยเอาหล่นนี่เลยอ๋อนี่ไงนี่ไงขึ้นได้ <coughs> ว้ายไอ้ก็ไม่มาเลย หนึ่งสองสาม ชึบ โอ้ยมันจะถึงอยู่แล้ว เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ไม่ โอ้สรุปเราจะขึ้นภูเขาแต่ขึ้นไม่ได้นะ เราอดขึ้นภูเขาผมต้องลงไปต่อซ่าสักหน่อยเดี๋ยวมันจะหลุดเข้ามาได้ ไปครับ ผมจะวุ่นงานไม่ได้แล้ว เริ่ม อ้าวเฮ้ยมันหลุดไปได้ ว้าโอเค อ้าวเป็นตัวร่องหนึ่งอีก อ้าว นี่อย่างนี้สิ ปึ๊บ แล้วมันก็ต้องมีหน่วยยิงปืนสักหน่อยนะ หน่วยยิงปืนกันพวกตัวล่องหนมันหลุดออกไปมันสามารถ ฆ่าตัวล่องหนได้แบบชิวๆ สบายๆอ้าวไม่มีล่องหนไม่สามารถมองทะลุได้เป็นกลายเป็น shotgunner เฉยเลย งั้นคันนี้ผมจะรอนะ อัพแบบให้มันมีล่องหนก่อนปึ๊บ ฮะมันต้อง แลกกันนะทุกคน ว่าคุณไม่สามารถทำให้มันเป็นสอนอันเอ๊ะ ไม่ใช่ดิคุณไม่สามารถอัพให้มันเป็นสอนระดับได้นะสอนระดับ แล้วก็ ตาล่องหนเหมือนกันได้นะโอเค แค่นี้แหละต่อ ตัวใหญ่แล้ว โยนเอ้ยเพิ่งรู้นะมันต้องมีระเบิดตรงนี้ด้วยก็เลยว่ามันให้ดูสิ เลยมันว่ามันจะมีแบบเป็นการเป็นระเบิดถ้ามีบอสหรืออะไรมาก็โยนดูดีนะโอเค ตันไปแล้ว ต่อ โอ้ my god ทุกคนชาเด็กกีฬามันตัวตื่นมาแล้วบอสมาแล้วโอ้ no no way no way แล้วโอ้บอสอีกานี่มาบอสอีกา นี่มัน SCP โย่ cameraman จะเอายังไงดี อย่าเดินหนีอย่างนั้น โอ้กระทา นี่มันกระทา กับตัวฟ้ามาเลยในภาพมันมีเขียวๆไม่ใช่เหรอ โห มีถังออกซิเจนด้วย เฮ้ยเอาเบียร์เซียเอาเบียร์เซียเอาเฮ้ยมีเบียร์ซีได้ด้วย โอ้ยมึงว่าเราจะแพ้ทุกคนเลือดมันเทไม่ลดเลยมันรีเลือดด้วยมันเป็นคุณหมอเถื่อนนี่มันคุณหมอเถื่อน โอ้ no ไม่จริงมันจะหลุดออกมาได้เลยนะ หลุดออกมาแล้วโอ้มันรีเลือดด้วยมันรีเลือดด้วยเดี๋ยวทหาร เอ้ยไม่อัพมันก็จะเอาหลุดดิ โอ้ตอนนี้ต้องช่วยหน่อยแล้วไม่ช่วยนะมันจะแพ้อีก ปึ๊บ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  ประมาณนี้แล้วกัน ช่วยไหมน่ะ โอ้ไม่มีคำว่าช่วยเลยไม่มีคำว่าช่วยอยู่เลยตอนเนี้ย เฮวิโก้เมื่อกี้อะไรนะตายแท้ๆโอ้ no จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โหแล้วตัวนี้เลือดโคตรเยอะ เออ โอ้ยหมูว่าเราจะมีทางชนะอยู่นะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยขอโทษที่เงียบไปนะกำลังกินจันอยู่มันกำลังกินจันอยู่ โอ้ ต้องขายตัวแล้วมั้งเนี่ย โอ้ my god โอ้ มันบุดมาแล้วฐานเราอยู่นู่น มันจะมาแล้วเหลืออีกเลือดแค่ไม่มาก ไม่มากก็จะตายคนบาแล้ว โอ้ my god ยิงมาเลยยิงมันรัวๆรัวๆกว่านี้รัวกว่านี้ shotgunner เหมือนคิริโตะอะเหมือนคิริโตะอะ โอ้ไม่ มันจะเข้าฐานไป มันจะฆ่าทุกคน โอ้โห เราแพ้แล้ว โอ้ ไม่นะ เออ หมออีกา เอ้ยเปลี่ยนเป็นสีกลับมาหน้าผุดจนได้อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูผมไอทั้งคลิปกับดูผมเสียใจอ่ะ ไม่บอสการเข้าทาง โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเล่นฐาน normal เอ้ย easy ขนาด easy ยังแพ้เลย normal ตาต่อไป ไปเจอในคลิปการต่อไปครับ บ๊ายบาย